สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ พอดี เอ่อได้เจ้าสองรุ่นนี้นะครับมา ทดสอบใช้งานรีวิวนะครับ เป็นตัว AIS Supercombo Lava สี่ จี ด้านล่างเขียนว่า VoLTE นะครับ เอช ดี Voice นะครับ จริงๆแล้วศัพท์ที่เขาเรียกกันณปัจจุบันคือ VoLTE นะครับ VOL แล้วก็ ที อี นะครับ VoLTE แต่จริงๆมันก็เป็นต้องบอกว่ามันเป็นคำย่อนะครับ VoLTE เหมือนกับ VoIP นะครับ ถ้าหากใครเอ่ออยู่ในวงการพวก Network หรือพวกวงการ Voice ต่างๆ ก็น่าจะได้ยินคำนี้นะครับ เอ่อ มันย่อมาจาก Voice over แอล ที อี หรือ Long Term Evolution นั่นเองนะครับ ที่ แอล ที อี ที่ก็เป็น หรือที่เราเข้าใจง่ายๆ คือเป็น สี่ จี นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าการสื่อสารที่ได้คุณภาพเสียงที่เคลียร์มากๆนะครับในระดับ เอช ดี ก็ถือว่าในการพูดคุยกันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆ แล้วก็โทรติดเร็วด้วยนะครับ ตัวทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เป็นซีรีส์ล่าสุดที่ออกมาได้สักเดือน สอง เดือน น่าจะ สองสาม เดือนแล้วได้น่าจะประมาณนั้นก็ก็เพิ่งได้เครื่องมารีวิวนะครับ ซึ่งสเปคเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวแรงมากแต่ว่า เอ่อด้วยราคาน่าจะค่อนข้างคุ้มค่าครับ อย่างเช่นอ่ะที่ตัว นี่วางสับกันนะเนี่ย หน้าจอ สี่ สี่จุดห้า นะครับ ด้วยขนาดกล่องอ่ะฮะ คือตัว สี่ นิ้วนะครับ ก็เห็นสเปคเลยเห็นนะครับว่ามีกล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ กล้อง ก็โทษครับ กล้องหลัง ห้า ล้านนะครับ กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ มีแรมให้ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ก็อย่าไปคาดหวังมากนะครับ แล้วก็ตัว ROM หรือว่า Storage เนี่ย สี่ กิกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแบบ มากๆเลย สเปคค่อนข้างจำกัดมากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้น ไม่ต้องไปสนใจเรื่องสเปคเลย เพราะว่าราคาเท่านี้ก็หาไม่ได้ง่ายๆแล้วที่รองรับ สี่ จี ด้วยครับ หน้าจอมีขนาด สี่ นิ้ว ความละเอียดที่ ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เอ่อ ตัว ซี พี ยู ก็ หนึ่ง กิกนะครับ ก็ยังดีที่ยังมาพร้อมกับ Android ห้าจุดหนึ่ง นะ อันนี้ก็ยังดีอยู่ ยังพอได้ ถ้ามาพร้อม Android สี่ ก็คงจะแย่เลย ตัวเครื่องก็อาจจะไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าไม่ได้สวยงามมากแต่ความหนาก็มีพอสมควรนะครับ จะว่าไปความหนาเนี่ยก็จะได้เรื่องของความถึกอึดนะครับ ถ้าบางเนี่ยมันอาจจะดูก๊อบแกลบ อาจจะดูแบบบางเกินไป อาจจะดูแบบพังง่ายว่างั้น หนานี่ก็จะแบบถึกหน่อย นะครับ ตัวขอบนี่ก็น่าจะชุบพวกเคลือบมานะครับ ไม่ได้เป็นตัวโลหะจริงๆ ก็อาจจะมีแบบลอกได้บ้างนะครับ ตัวปุ่มกดอะไรต่างๆ การวางปุ่มก็เหมือนกับ ทั่วๆไปนะครับผม มีปุ่มปิดเครื่องเร่งลดเสียงนะครับ ตัว ช่องเสียบหูฟัง ไมโคร ยู เอส บี นะครับ อีกด้านนึงก็เรียบๆ ไม่ได้มีอะไร ส่วนด้านล่างก็มีแค่ไมโครโฟนนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีกล้องนะครับ สองล้านนะครับ แล้วก็มีแฟลช เอ แล้วก็ขนาดหน้าจอนะครับ สี่ นิ้วเท่านั้นเอง ดับเบิลยู วี จี เอ ก็ เป็นขนาดนี่ครับ จับกระชับมือมือผมเล็กมากนะครับ ต้องบอกว่าจังจับเนี่ยจับได้เท่านี้ก็คือกำรอบนะครับ แนะนำแบตนี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แนะนำว่าเอาไว้ใช้กับ เรื่องของโทรศัพท์ แล้วก็อาจจะใช้แอปเล็กๆน้อยๆไม่ควรลงแอปเพิ่มนะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมีค่อนข้างจำกัดมาก อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลองไม่ได้ใส่ซิมลองตัว เอ่อ voice over แอล ที อี ให้ดูหรือ VoLTE ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปลองอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าจริงๆมันเหมือนกันนะครับ ตัว อีกอันนึงคือตัวเนี้ย Iris อ๋อคืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยเขาชื่อว่า iris ห้าหกศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ หรือว่าเป็น Lava สี่ จี ห้าหกศูนย์ ก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เรียกเลยก็ หรือว่าเป็น AIS Supercombo Lava สี่ จี สี่จุดศูนย์ อ่ะนะครับ แต่ก็คือความหมายเดียวกันนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ก็จะมาประมาณนี้อาจจะแกะดูด้านในก่อนแล้วกัน ก็แน่นอนว่ารองรับสองซิมนะครับ ซิมใดซิมหนึ่งก็สามารถ Active สี่ จี ได้ด้านล่างอ่ะจะเห็นว่ามัน มีตรงนี้ เป็นแกะสลัก ฝาก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แบตก็พันห้ามีใส่ซิมได้สองขนาดอ่ะสองซิมนะครับหนึ่ง สองแล้วแต่ว่าเป็นขนาดไมโครแล้วก็สามารถใส่ไมโคร เอส ดี เพิ่มขนาดได้เพิ่มเมมได้ จริงๆต้องใส่เลยนะครับ เพราะว่าพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะ เอ่อเลือก storage default เนี่ยมาเป็นที่ storage เอ่อตัวที่ memory ที่เราใส่ได้นะครับ ก็ทำให้ สามารถเซฟพวกความจุได้นะครับ ที่อยู่ด้านใน เพราะว่าเนี่ยความจุด้านในนะครับ ถ้าเราเข้าไปดู ที่เก็บข้อมูลนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว โอ เอส เนี่ยก็กินเข้าไปที่ สองจุดหกเก้า แล้วนะครับ ตัว System Memory ว่างอยู่นี่ประมาณสัก แปดร้อยหกสิบสาม จริงมันว่างอยู่ประมาณสักกิกกว่าๆนะครับ ผมก็ใช้นู่นนี่นั่นไปบ้างแล้วล่ะ อ่าแต่เหลือไม่เยอะจริงๆต้องบอกว่าเหลือไม่เยอะพื้นที่หมดมีแค่สี่กิกนะครับ ถือว่าน้อยมากอย่างที่บอกว่าต้องใส่ Memory เสร็จปุ๊บมันก็จะ default มาที่ตัว storage แต่ว่าแอปบางอย่างเนี่ยทุกอย่างมันก็ยังฝังไว้ในตัวเครื่องอยู่ดีดังนั้นไม่ควรลงแอปเพิ่มนะครับ ตัวนี้สามารถ ควรจะเอาไว้พวกโทรศัพท์นะครับ น่าจะอย่างนั้น ไลน์ เนี่ยยังลำบากเลยพอ ไลน์ ปุ๊บเวลาลงเนี่ยมันไม่ได้ลงไปที่ตัว storage ตัว memory card ที่เราใส่เพิ่มมันลงไปที่ตัว storage หลักนะครับ ตัว memory หลักทำให้มันอาจจะเต็มง่ายแล้วก็ crash นะครับ ถ้า memory เต็มแล้วปุ๊บไม่ต้องพูดถึงแล้วเปิดอะไรก็ไม่ได้ครับ มันจะบอกหยุดทำงานหยุดทำงานหยุดทำงาน เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ ตัวข้อมูลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็แล้วแต่ ตัว เอ่อจริงๆตัว Lava นะครับ รุ่นหลังๆเนี่ยจะมาพร้อมกับ Star โอ เอส แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับ Iris ห้าหกศูนย์ เป็นรุ่นเล็กทำให้ไม่มี ตัว โอ เอส มาด้วย เพราะใส่ โอ เอส ไปสงสัยจะไม่มีพื้นที่ที่จะให้เหลือใช้งานแล้วอะครับ แต่ที่เหลือก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ หลักๆ เมนู Setting ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เรื่องของกล้องเนี่ย จริงๆก็ให้ให้มาพอสมควรนะ แต่ว่ากล้องเนี่ย เอ่อ สเปคเนี่ย เท่าที่ดูน่าจะเป็น fix focus ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถถ้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ย นะครับ มันก็จะ ค่อนข้างไอ้นี่หน่อย เบลอหน่อย นี่แฟลชเป็น auto ปิดแฟลชก่อน กล้องหลังนะครับ ก็จะมี delay นิดนึงเวลาเรา ถ่ายภาพนะครับเห็นนะแชะแชะก็พอได้ครับ ต้องบอกว่าวิดีโอวิดีโอวิดีโอก็พอได้นะครับ มี Beauty Mode ให้ด้วยนะครับ อ่า เห็นว่ามี Beauty Mode อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่ คล้ายๆกับเอาตัว Lava Star เอา Star โอ เอส มาบางส่วนนะครับ มี Night Pro แล้วก็จะมีโหมดนี่ รุ่นเล็กๆ ยังมีโหมดพวก Sound Picture เอช ดี อาร์ ก็ยังมีนะครับ Intelligent Field Selfie Gift Mode Template Panorama ลาเขียนลอลิงนะครับ ปกติจะเห็นคุ้นๆเป็นรอเรือ อ่า ถ่ายภาพหลายมุมนะครับ ก็ถ่ายเอียงเครื่อง อ๋อ ก็มีฟีเจอร์พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าโอเค กล้องหน้าเนี่ย สองล้านก็ฟีเจอร์ก็เหมือนกับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะใช้ Wide Selfie ได้นะ ก็ถือว่าไอ้ที่อย่างนี้โบโบนี่ไม่ได้นะครับ จะได้แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่ภาพนะครับ คงไม่ต้องถ่ายให้ดู เพราะว่ามันก็ขนาดแค่ สองล้านเองนะครับผม ส่วนอื่นก็มีการตั้งค่านะครับ ก็มีพวกการตั้งค่าที่เป็น default ต่างๆ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ตรวจจับใบหน้านะครับ gesture shot นะครับ ภาพยิ้ม พูดถึงเครื่องในราคาระดับนี้ได้มีฟีเจอร์เยอะขนาดนี้ก็โอเคแล้ว แต่ว่า ก็ต้องทำใจนะในการใช้งานอย่างที่บอกว่าพยายามอย่าลง หรือว่าต้อง พยายามเคลียร์ข้อมูลบ่อยๆนะเวลาใช้งานไม่งั้น มันก็จะลำบากหน่อยนะสำหรับรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กนี่ก็ แอปที่ให้มาก็ประมาณนี้เป็นมีแอป draw มีแอป drawer อยู่นะครับ มี default ที่เป็น ไลน์ ด้วยนะครับ เอ๊ะ ไลน์ มีไม่สิ มี AIS App นะครับตัว Android นี่เพิ่งลงเองนะครับ Lava Service ต่างๆ คีย์บอร์ดเป็น Touch Pal นะครับ ก็เป็นรองรับภาษาไทยแต่ว่ามันอาจจะเล็กไปนิดนึง เพราะว่า อย่างเช่น นี่ครับ มันอาจจะพูดด้วยขนาดหน้าจอเล็กนะครับ มันอาจจะลำบากหน่อย คีย์มันภาษาไทยมันก็จะเล็กๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มี suggest ออกมา ก็ดีหมดครับ โดยรวมก็คือใช้งานได้ค่อนข้างดีแหละ ยกเว้นถ้า พื้นที่เต็ม พื้นที่มันอาจจะเต็มง่ายไปหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โดยรวมแต่ว่าก็คุ้ม เพราะว่าจริงๆแล้วก็คอนเซปต์เดิมสำหรับ AIS Lava Super Combo อะไรอย่างเงี้ยทุกๆรุ่นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่โทรฟรี พันแปดร้อย เน็ตหนึ่งกิก แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเน็ตนี้อาจจะต้อง ปรับปรุงแล้ว เพราะว่าจริงๆโปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่ Lava รุ่นแรกๆนะครับ ตอนนี้เป็น สี่จี แล้วก็คิดว่าน่าจะปรับพวกอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น ได้เหมือนกันนะ เพื่อให้ความคุ้มค่ากับการใช้งานของ ลูกค้าอย่างเราๆเนาะ นะครับ ตัวกล่องก็เป็นสีขาว ต้องบอกว่าออกแบบกล่องมาก็ค่อนข้างดีนะครับ ผมว่า ตัวข้างในกล่องอาจจะเอ่อจริงๆเปิดให้ดูหน่อยก็ได้ เพราะว่าจริงๆเขาก็แถมมาครบนะครับ สองรุ่นก็เหมือนกัน มีฟิล์มนะครับ มีฟิล์มกันรอยเอ่อมีตัวเคสนะครับ อยู่ในนี้หมด มีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ เอ่อ เราอาจจะเห็นข่าวที่มันบึ้มๆกันบ่อยๆ ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเฉพาะแบตนะครับ เพราะฉะนั้นใช้แบตใช้ เอ่อ ตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับ ถ้ามีปัญหาก็โทษเขาได้เลยนะครับ มีหูฟังนะครับที่เป็นแบบ in-ear ด้วย แล้วก็มี เอ่อ เคสอยู่ด้านในนะครับ ผมไม่ได้แกะออกมานะครับ ประมาณนี้ ก็จบไปหนึ่งรุ่นนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรฟีเจอร์อะไรมากมายนะครับ ส่วน ตัว รุ่นพี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็น เอ่อ Lava เจ็ดห้าห้า นะครับ ตัวนี้ Lava เจ็ดห้าห้า มีหน้าจอขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้รุ่นผู้น้อง ตัวนี้ก็ดีไซน์จะสวยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็จะบางขึ้น ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า ส่วนการวางปุ่มกดดีไซน์ต่างๆ ก็ยังเหมือนกับรุ่นพี่นะครับ ตำแหน่งนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า โฟกัสหน่อย อ่า เนี่ย แต่ว่า กล้องด้านหน้า อ่า กล้องด้านหน้าให้มานะครับ ห้าล้านนะครับ กล้องด้านหลังก็ ห้าล้านนะครับ ตัวนี้ ห้าล้าน ห้าล้านนะครับ หน้าหลัง มีให้แรมมาหนึ่งกิก เออ นี่ค่อยยังชั่วหน่อยนะ ให้แรมมาหนึ่งกิก แต่ว่า ซี พี ยู ก็เท่ากันนะครับ ที่เป็นหนึ่ง หนึ่งกิกก็เท่ากันนะครับ เอ่อ storage ที่ให้มาข้างในนะครับ มีแปดกิกนะครับ หน้าจอเป็น เอฟ ดับเบิลยู วี จี เอ นะครับ ความละเอียด ก็ถือว่า ใช้ได้ละครับ เป็น แปดร้อยห้าสิบสี่คูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ารองรับตัว VoLTE ด้วยนะครับ เป็น เอช ดี ไว้ ตัวนี้ไม่สามารถที่จะเรียกว่าโทรเห็นภาพได้นะครับ ไม่เป็นวิดีโอ มีแต่ voice นะครับ ที่เป็น เอช ดี นะครับ ตัวนี้ เอ่อ ดูโปรโมชั่นก่อนเลย โปรโมชั่นตัวนี้ มีโปรโมชั่นให้ก็คือ สองพันเจ็ดร้อย บาท เน็ตฟรี สองกิกนะครับ สำหรับรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะเน็ตเยอะขึ้น อ่า ว่างานจ่ายแพงหน่อยก็ได้เน็ตเพิ่มขึ้นมากหน่อยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท นาน สิบ เดือน เน็ตฟรี สองร้อย เมก นาน สิบ เดือน ซึ่ง ก็น่าจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะ สเปคอื่นๆก็แน่นอนว่ารองรับ สี่จี สอง ซิมที่เป็น Micro SIM นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เอ่อ แบต ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์นะครับอ้อก่อนไปแบตนะครับ ดูด้านหลังนะครับ กล้องที่ ห้า ล้าน แต่มีแฟลชในตัว แต่ว่าจะเห็นว่ามีลายเป็น texture ด้านหลังนะครับสำหรับที่ฝาหลังมันก็สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับว่ามีสกรีน Lava สี่จี ด้วยนะครับ ความแตกต่างมีไหมอ่าสองรุ่นนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝาแบบ plain ๆนะครับ ลื่นๆหน่อย แบบ แต่ว่าอันนี้คือเป็นแบบ จับอาจจะสักๆมือนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น texture อาจจะไม่ได้ดูสวยงาม แต่ว่าก็ถือว่ามีความแตกต่างกันนะครับ มี AIS อ่าโลโก้อยู่ด้านบนนะครับ ใกล้ๆกัน คล้ายๆกันเลย อ่าครับ เปิดฝาหลัง ตำแหน่งเดิม แกะออกมา รองรับสองซิมเป็นไมโครซิมอันนี้ผมใส่ซิมไว้นะครับ ใส่ memory ไว้ด้วย เออใส่เมมไว้ด้วยนะครับ แบตเนี่ยสองพันนะครับ การใช้งานแบตพวกอันนี้ก็น่าจะได้ตลอดวันครับ จริงๆไม่ได้ลองทั้งวัน เพราะว่าเนื่องจากเป็นรุ่นเล็กก็ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง ก็แบตมันก็เหลือครับ ใช้นู่นนี่นั่นทั้งวันแต่อาจจะไม่ได้ใช้แบบเป็นสักเครื่องหลักสักทีเดียวนะครับ ถ่ายภาพบ้างอะไรบ้าง ก็แบตน่าจะได้ทั้งวันอยู่นะครับ จะเห็นว่าอันเนี้ยเอ่อ ที เอส จี เอส เอ็ม ก็จะเป็นคลื่น เก้าร้อย นะครับเอ่อ AIS ตัวนี้ก็จะเป็นคลื่น สองพันหนึ่ง ที่เป็น สี่จี จะเห็นว่าข้างบนเนี่ย ถ้าเราใส่ซิมเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเขียนว่า Voice over แอล ที อี สอง นะครับ อันนี้คือผม Active SIM สอง ที่ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับผม ก็จะสามารถใช้งานได้ที่ซิมสอง นั่นเอง Active ซิมใดซิมหนึ่งนะครับ ไม่สามารถ Active ได้สองซิมนะครับ ที่เป็น สี่จี นะ ตามนี้เลย ซิมใดซิมหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ คราวนี้ จะมีอะไรอีกล่ะ แน่นอนว่าเป็นซอฟต์แวร์ภายในนะครับ ซอฟต์แวร์ภายในเนี่ย ตอนนี้กำลังลงโหลดเกมอยู่ด้วย เดี๋ยวคงจะมีทดสอบเล่นเกมให้ดู แต่มันอาจจะโหลดช้าหน่อยนะครับ โหลดเพิ่มเติม แอปที่มีนะครับ จะบอกว่าตัวนี้ก็แปลก ไปแปลกตาไปนะครับ ตัว Star โอ เอส อาจจะเอ่อเอาแอป Drawer ออกไป มีการออกแบบเอาแอป Drawer ไปก็คือนี้พวกแอปต่างๆก็อยู่ในหน้า Home นะครับ สามารถที่จะกรุ๊ปได้ อันนี้คือเขาไม่ได้ทำกรุ๊ปมาให้นะครับ ก็จะแยกแอปเลยจะเห็นอาจจะเยอะหน่อย สอง หน้านะครับ ตัวนี้โหลดเองนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น default app ที่มาอยู่แล้ว มี ไลน์ มี Facebook มาให้พร้อมเลยนะครับ พร้อมสำหรับใช้งานมี Lava Sender นะครับ เอาไว้ send ไฟล์นะครับ ส่งไฟล์ ส่งภาพ ง่ายๆ ไฟฉาย AIS App AIS App ก็เหมือนกันนะครับ สองเครื่องก็เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คนใช้งาน AIS สะดวกขึ้น มี e-service มี S Viber ถ้าถ้าได้ใช้ มี สี่จี มี ลิฟ สามหกศูนย์ นะครับ Roaming อ่า Super Combo สี่จี อันนี้ที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็น Super Combo สี่จี นะครับ เข้าไปดูมีอะไรบ้างก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของ Super Combo นะครับ อ่า อื่นๆ อ่า แน่นอนว่ามาพร้อมกับ Star โอ เอส เดี๋ยวเข้าไปดูที่ตัวเพิ่มเติม อ่าเกี่ยวกับโทรศัพท์สิ นี่ครับ มีมาพร้อมกับ Star โอ เอส นะครับ iris เจ็ดห้าห้า นะครับ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ Android ยังเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ยังไม่ใช่ หก ถามว่าอัปเดต หก ได้ไหม คงจะลำบากกันนิดนึงนะครับผม ใช้แค่นี้ก็คงโอเคแล้วแหละ ขอให้ปรับปรุงพวกซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เพื่อไม่ให้มีบั๊กแค่นั้นเอง ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับ ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง ออกพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตอนนี้อ่าเห็นไหมครับ จะมีถ้าใส่การ์ดเนี่ยสองรุ่นเนี่ยก็จะเหมือนกันด้านในนะก็สามารถที่จะ default มาที่ตัว เอส ดี card ได้นะครับ System Memory เนี่ย นอกจากเนื่องจากมี Star โอ เอส เนี่ยทำให้ System Memory เนี่ยใช้ไปเกือบห้ากิกเลยนะครับ เขียนว่าให้มา แปด ก็จริงเราใช้ไปก็เกือบห้าแล้ว ก็ว่างอยู่ประมาณสักสามกิกเกือบสามกิกได้ก็เอ่อก็พอโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆก็อย่างที่บอกแนะนำใส่ Memory เพิ่มแล้วก็ไป default memory ที่ตัว เอส ดี card อย่างนี้ดีกว่า แล้วตัว Gesture Control นะก็จะมีพิเศษหน่อยนะครับสำหรับ Star โอ เอส ส่วนใหญ่เราก็จะทราบกันดีนะครับว่ามันจะมีตัว Gesture นะครับที่เราเลื่อนลงมาปุ๊บอ่าก็จะมีแผงนะครับ เราพิมพ์กอไก่ปุ๊บเข้ากล้อง อันนี้ตั้งค่าเองนะครับ เข้ากล้องอ่า Smart Wake Up นะครับ ก็จะเวลาปิดหน้าจอหน้าจอมืดนะครับ เริ่มต้น Camera ก็กดพิมพ์ตัว C เข้าไปนะครับอ่ามาแล้วมันอาจจะ delay หน่อยนึงนะครับ ก็เข้ากล้องเหมือนกันนะครับอ้าวตึ๊ดอ่าเข้าใช้งานกล้องเหมือนกัน การตั้งค่านะครับ ก็จะมี default มาเปิดได้หมดเลยนะครับ เยอะแยะมากมาย อีกอันนึงคือเป็น motion gesture ก็คือคว่ำสำหรับปิดเสียงนะครับ ก็จะเป็น gesture อ่าเขย่าเพื่อรับนะครับ แล้วก็ hand free switch เปลี่ยนเป็นโหมด hand free ได้ ก็เป็นแบบเป็นของ Star โอ เอส อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากใครฝากดูคลิปกันก่อน หรือว่าดูรีวิวกันก่อนก็จะเห็นว่าอันนี้เป็น Star โอ เอส ซึ่งจริงแล้วในซีรีส์นี้ซีรีส์นี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือตัวเอ่อ Supercombo นะครับ Lava สี่ จี ที่เป็นหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตัว แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ จะมีสเปค ก็อาจจะดีขึ้นนิดนึงนะครับ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีมาอยู่ในมือนะครับ ก็คงไม่เป็นไร คราวนี้ตัวนั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ แต่ก็คล้ายๆคล้ายๆกันครับ พูดถึงมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายนักนะครับ หน้าจอก็จะดีขึ้น อ่า ตัวนั้นก็น่าใช้ขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็แพงขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาที่บอกไปแล้วใช่ไหมเออมาลืม น่าจะบอกไปแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อืม เปิดโพยกันนิดหนึ่ง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็มีโปรโมชั่นกันไป อื่นๆก็เป็นกล้องแล้วกันนะครับ เข้าไปที่กล้อง กล้องเนี่ย ก็โหมดก็คล้ายๆกันนะครับ โหมดก็คล้ายๆกัน ชัตเตอร์ก็ใกล้เคียงกันนะครับ มี Beauty Mode นะครับ นะครับ ปรับตากลมโต ปรับหน้าเรียว หน้าเนียนได้ หน้าขาวนี่มันน่าจะเป็นโหมด basic แล้วปัจจุบันรุ่นๆไหนๆก็มีนะ มี Night Pro ก็เอาไว้แบบถ่ายกลางคืน จะเห็นว่าภาพก็จะปรับขาวขึ้นนะครับ มีการ process นิดนึง อ่า อารมณ์ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่า อ๋อ อย่าเพิ่งเอาไปที่ตัวนี้ก่อน ฟีเจอร์นะครับ ก็เหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับ ฟีเจอร์ เหมือนกันเลย Sound Picture เอช ดี อาร์ Key Template ภาพไหลโม Intelligent Panorama อ่า ไปที่การตั้งค่ากันนะครับ การตั้งค่าก็จะประมาณนี้ ส่วนของกล้องนะครับ กดจับใบหน้า ตั้งเวลาถ่ายตัวเอง ขนาดของภาพนะครับ สามารถเลือกขนาดภาพได้นะครับ ตัวอย่างภาพเป็นหน้าจอ ไอ เอส โอ พวกที่ปรับไม่ได้ตอนนี้เราไม่ได้เข้าโหมดปกติอยู่ ไม่ได้เข้าโหมดออโต้มาเลยปรับไม่ได้นะครับผม ช็อตตัวนี้ยี่สิบช็อต อ่า นะครับ วิดีโอก็ปรับได้ อันนี้เราต้องไปโหมดปกติเนี่ย เราจะเห็นว่าการตั้งค่าเนี่ย อ้าว ไปวิดีโอ อ่า normal นะครับ ก็จะสามารถปรับแต่งได้เต็มเลยนะครับ อืม ไม่ต้องตกใจ ถ้าหากใครเห็นว่าตัวการปรับแต่งตั้งค่าในกล้องเนี่ยใช้งานไม่ได้แสดงว่าเราปรับไปอยู่โหมดอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่โหมดปกตินะครับ อันนี้ก็จะมีตัวโทนภาพนิดหนึ่ง อันนี้ปรับแฟลชไม่มีแฟลชนะครับ อ่ะ กล้องด้านหน้านิดหนึ่งแล้วกัน กล้องด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ก็นี่ แต่ว่าก็ใช้อันไหนได้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ ที่เหลือเนี่ยไม่ได้นะ กล้องด้านหน้า กล้องด้านหน้า อ่า ห้าล้านเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีผลอะไร กล้องหน้าหลัง ห้าล้าน ปรับไป โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกต่าง ถ่ายไปปุ๊บก็เข้าไปที่เมมปั๊บ รอโหลดเปล่าเนี่ย โอเค อีกอันนึงคือ เดี๋ยวนะ มีหน้าคนอยู่ไหมเนี่ย เพราะว่าคือว่าตอนแรกตั้งเอาไว้ที่เป็น อันนี้ตั้งไว้ในเมม ตอนแรกตั้งไว้ในตัวเครื่องนะครับ ที่เป็นภาพถ่าย แต่เข้าไปในแกลเลอรี่กันนิดนึงแล้วกัน แกลเลอรี่ภาพถ่ายนะครับ เอ่อ คาเมล่า สี่สิบเจ็ด นะ ถ่ายไว้ตั้งเยอะ ก็จะมีหน้า อ่ะ มีภาพเคลื่อนไหวด้วยเวลาโชว์ ถ้าภาพเคลื่อนไหวนะครับ วิดีโอก็จะเป็นแบบนี้ หน้าที่แบบปุบปุบปะปะนะครับ มันสามารถที่จะใช้ตัวซอฟต์แวร์ได้นี่อ่ะ มาทำทีหลัง ปิ้งสแกน ก็เหมือนกับตัวลาวาก่อนหน้านี้แหละครับ มันก็มีสแกนหน้า แล้วก็มา recognize ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะไปปรับพวก skin ตานี่ auto makeup ได้นะครับ เห็นว่า หน้าตาขายหน้ามากเลยอะ หน้ามาขาย โอเค จ้ะ blush แก้มใส่กุ้งใส่แก้มนะครับ เห็นว่าแก้มสีส้มแล้ว whitening เอาขาวขาวขาวอ่ะกดถูกไปนะครับ มีขนตาด้วย เอา เข้าไป skin ออกไปแล้วนี่ eyes สีเหลืองแล้วกัน ชัดๆหน่อย bright ด้วย ชัดเจนมาก sharp ไหม อ่ะปรับคางแหลมขึ้นมา sharp สิ sharp ถูกอ่ะถูกอ่ะหน้า ผอมลงเลยนะครับ ก็จะมีลูกเล่นนะครับ อันนี้ก็คือมันอันเดิมแหละทาลงทาลิปได้ก็อาจจะคุณผู้หญิงอาจจะชอบนะครับผมอันนี้ ก็จะสามารถที่จะปรับแต่ง ภาพได้ค่อนข้าง เยอะเลยล่ะ ถือว่าเยอะไหมก็เยอะเลยครับ ก็ดูหน้า คนเดิมไปไหนเนี่ย ก็หน้าแบบไม่นงไม่เนียนนะครับ ก็จัดไปเต็มนะครับ จัดได้ ภาพตัวอย่างก็พอมีอยู่นะครับ เอ่อตัวกล้องเนี่ยน่าจะเป็นตัว fix focus เหมือนกันนะครับ คือเวลาถ่ายใกล้ๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโฟกัส ได้ เวลาโฟกัสอาจจะต้อง ใช้มือเลื่อนไปมากันนิดนึงนะครับ ตัวระยะ อ้าว จะวิดีโอทำไมเนี่ย ซะอย่างนั้น อ่ะ ครับ สมมติถ้าถ่ายใกล้ๆ มันก็จะเป็น จริงๆมีตัวอย่างภาพครับมันก็จะไม่ค่อยชัดอ่ะ เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ มันก็เห็นแหละ แต่ว่ามัน ไม่ชัดนะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นแบบนี้ จริงก็ขยายได้เยอะนะ อ่าฮะ ถ้าดูตัวอย่างภาพก็จะมีพวกภาพดอกไม้นะครับ ที่พยายามถ่าย close up ใกล้ๆแล้วเนี่ย มันก็ อาจจะยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับ เห็นว่า background เนี่ยก็จะชัดเจนนะ แต่ว่าตรงด้านหน้าเนี่ยไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะ ถ้าเราจะโฟกัสตรงนี้ก็ต้องถอยออกมาอีกนะครับ ทำให้ด้านหลังก็มันก็เก็บเขาเรียกว่า เก็บภาพ close up ภาพระยะใกล้ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกข้อเสียหนึ่งนะครับสำหรับตัว ลาวา รุ่นนี้นะครับ ตัว iris เจ็ดห้าห้า นะครับ อื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ที่เหลือภาพรวมก็ใช้งานทั่วๆไปก็ถือว่าดีนะครับ รองรับ สี่จี ด้วยนะครับ วันนี้ก็คง มารีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าก็น่าจะได้ข้อมูลเป็นที่เป็นประโยชน์ไปบ้างนะครับ รองรับ โอ ที จี ไหม อันนี้คิดว่าสเปคแบบนี้ไม่น่าจะรองรับนะครับ ไม่น่าจะรองรับ โอ ที จี แต่ว่าทั่วๆไปการใช้งานผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับสำหรับตัว AIS Supercombo ในซีรีส์ในปีนี้นะครับ ต้องดูว่าปีหน้าหรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเขาจะมีรุ่นอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอตัวรุ่นที่เป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบ flagship ที่เป็นขนาดหน้าจอ ห้าจุดสอง ออกไปแล้วตัว Lava A เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมในวันนี้นะครับ อาจจะภาพอาจจะมืดไปบ้างนะครับ ถ่ายตอนดึกๆ ไปพบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปแล้วเราจะมีการทดสอบเล่นเกมบนตัว เอ่อ iris เจ็ดห้าห้า กันนิดหนึ่งละกันนะครับ เพื่อลองดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนรุ่นเล็กอาจจะไม่ได้ลองเพราะว่า เป็นพื้นที่มันอาจจะไม่ไม่อำนวยนะครับ ก็ไม่เหมาะกับการเล่นเกมอย่างแรงนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ